สำหรับในภาพนี้ก็คือลักษณะกบติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ สาเหตุเกิดจากกบโดน กบตัวที่ใหญ่กว่านะครับ กินเข้าไปแล้วก็หลุดออกมาได้ทำให้ตรง หลังนะครับ เกิดการฉีกขาดนะครับ แล้วก็เป็นแผลแล้วก็เกิดการ อักเสบแล้วก็ติดเชื้อครับนี่ครับ ก็จำเป็นจะต้องให้ยานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบ่อ นะครับ ก็คัดแยกกบที่ป่วยออกนะครับ นี่ครับ ลักษณะกบที่เป็นแผลนะครับ เริ่มมีอาการติดเชื้อนะครับ อันนี้ภายในบ่อนะครับ ก็จะเป็น บ่อกบนะครับ เลี้ยงด้วยบ่อปูนนะครับ บ่อปูนกลม นะครับเพื่อนๆ เป็นลักษณะการติดเชื้อนะครับ สาเหตุเกิดจากการถูกกัดนะครับ ก็ จะใช้เกลือนะครับในการรักษานะครับ โดยใช้เกลือหวานลงไปนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่บ่อกบนะครับ เพื่อจะทำการฆ่าเชื้อในบ่อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงกบไประยะหนึ่งนะครับ ในบ่อมันจะมีความสกปรกนะครับ มีเชื้อแบคทีเรียเจริญนะครับทำให้กบเป็นแผลนะครับ สาเหตุของกบเป็นแผลนะครับ มีหลายสาเหตุนะครับ สาเหตุที่1นะครับก็คือสาเหตุที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือ กบมันกัดกันนะครับ กบกัดกันแล้วก็ กัดที่ขาที่แขนลำตัวนะครับ หรือกบมันกำลังกินกันแล้วผู้ที่ถูกกินนะครับลอดออกจากปาก กบที่กำลังจะกินนะครับทำให้กบพวกนี้นะครับ มีบาดแผลตามขานะครับ ตามมือนะครับ ตามลำตัวนะครับ พอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ด้วยความสกปรกของน้ำในบ่อมีเชื้อโรคแบคทีเรีย นะครับ เจริญอยู่ทำให้ แบคทีเรียตัวนั้นไปทำลายนะครับ กบที่เป็นแผล ซึ่งบริเวณที่มันมีแผลเกิดการติดเชื้อ นะครับเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียทำให้กบมีอาการเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องดูแลกบนะครับ ป้องกันการเปลี่ยนน้ำดูแลความสะอาดของบ่อนะครับ สาเหตุที่ 2 ที่ทำให้กบเป็นแผลก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียในบ่อเองนะครับ เนื่องจากบ่อมีความสกปรกสูงนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคผิวหนังของกบนะครับ ซึ่งลักษณะกบที่ เป็นแผลนะครับ ก็คือจะเป็นแผลที่นิ้วนะครับ ที่ลำตัวนะครับ เป็นลักษณะช้ำแดงๆนะครับ โดยไม่ลักษณะแบบนี้จะไม่ เป็นลักษณะของอาการของ กบที่ถูกกัดนะครับ จะเป็นลักษณะการเกิดจากการเป็นแผลติดเชื้อแบคทีเรียในบ่อนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดนะครับ ก็จะ เหม็นจ้ำๆนะครับ ที่ท้องที่หางที่มือที่ตีนนะครับ แล้วก็ที่ปากนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของกบติดเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นผู้เลี้ยงจึงจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบ กบอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียในบ่อเบื้องต้นนะครับ วันนี้ใช้นะครับ สูตรง่ายๆก็คือของที่มีอยู่ในบ้านนั่นก็คือเกลือแกงนะครับ หรือสูตรทางเคมีเขาเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์นะครับ หรือเกลือแกงนั่นเอง สามารถใช้เป็นเกลือสมุทรหรือเกลือสินเธาว์ได้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็น เกลือสินเธาว์นะครับเพื่อนๆ การใช้ก็คือ เปลี่ยนน้ำบ่อ กบออกก่อนนะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อกบออกแล้วเราก็ล้างบ่อให้สะอาด แล้วก็นำเกลือนะครับ 2-3 กำมือหว่านลงไปในบ่อขนาด3 คูณ 4.5 นะครับ ความเมตรนะครับ เพื่อ แล้วก็เติมน้ำนะครับ ตามระดับท้องกบนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็เปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ สัก อาทิตย์ละ1ครั้งครับ หรือ2อาทิตย์ต่อ1ครั้งก็ได้นะครับ ดูลักษณะอาการรุนแรงของกบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการฆ่าเชื้อในบ่อกบนะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ก็จะส่งผลให้ พอกบนะครับในบ่อนะครับ ก็จะไม่เจ็บป่วยนะครับ ซึ่งการฆ่าเชื้อในบ่อกบนะครับ โดยใช้เกลือเนี่ย เกลือก็คือ เป็นมีฤทธิ์นะครับ ไปทำให้เซลล์ผิวนะครับ ที่เป็นแผลนะครับ ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้ว ก็ยังส่งผลในเรื่องของการลอกคราบของสัตว์น้ำนะครับ ก็คือกบนะครับทำให้ กบนะครับ มันมีการลอกคราบเร็วขึ้นนะครับทำให้กบ ไม่ป่วยนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วกบก็ยังได้รับแร่ธาตุของเกลือนะครับ ในเกลือที่เติมลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของการฆ่าเชื้อ ในบ่อโดยใช้เกลือแกงครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาครับ มา ดูวิธีการทำการฆ่าเชื้อในบ่อกบเลยนะครับ
ครับสำหรับบ่อนี้นะครับก็จะทำการเติมเกลือลงไปในบ่อกบเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะครับ ก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยแล้วก็ฆ่าเชื้อในบ่อ นะครับ ซึ่งเป็นกบพ่อพันธุ์นะครับที่อยู่ในบ่อนะครับ ก็เริ่มด้วยการเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็คือ เปิดวาล์วน้ำนะครับ ตรงนี้ออก เนี่ยครับ เปิดน้ำจากนั้นเราพอน้ำเสร็จก็ล้างบ่อทำความสะอาดนะครับ ครับตัวนี้ก็คือบ่อกบนะครับ ที่เลี้ยงได้อายุประมาณ3เดือน นะครับ ในบ่อเห็นมีแผลอยู่1ตัวนะครับนี่ครับ นี่คือลักษณะแผล ของกบที่กัดกันนะครับ นี่ครับ
เป็นลักษณะแผลของกบที่ถูกกบตัวที่ใหญ่กว่ากัดและเกิดการติดเชื้อเห็นไหมครับมีอาการรุนแรงของแผล นะครับมีอาการรุนแรง อย่างนี้เราก็คือจะต้องเปลี่ยนน้ำแล้วก็ฆ่าเชื้อในบ่อแล้วก็ให้ยา อันนี้ก็คือกบในบ่อนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการ เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำออกนะครับ นี่ครับ ก็ทำการเปลี่ยนน้ำบ่อกบครับ นี่ก็คือวิธีการเติมน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อกบนะครับ เราก็จะเปลี่ยนน้ำออกก่อนแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่แล้วก็หยดเกลือลงไปนะครับ ก็ตักกบที่เป็นแผลออกไปเพื่อทำการรักษานะครับ นี่ครับเขาจะมี ลักษณะเป็นแผล อันนี้ก็คือลักษณะกบที่กัดกันแล้วก็เป็นแผลนะครับนี่ครับ นี่คือลักษณะกบ ที่โดนกัดเราก็จะคัดกบตัวนี้ไปรักษา นี่ครับ อาการก็คือโดนกัดเมื่อวานนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก็เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะอาการตัวนี้สามารถรักษาได้ ก็จะนำไปพักในบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ นี่ครับก็จะเปลี่ยนน้ำ บ่อทุกบ่อ นะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ นี่ครับพอเติมน้ำได้ระดับนะครับกบเราก็ เติมเกลือลงไปได้นะครับ นี่ครับเราก็นำเกลือประมาณแค่นี้นะครับใส่ลงไปในบ่อ นะครับ เพื่อเป็นการให้กบลอกคราบแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในบ่อปูน นะครับวันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นง่ายๆนะครับ สำหรับบ่อกระชังบกก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดบ่อโดยการเปลี่ยนน้ำบ่อออกจากบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้เกลือแกงนะครับนี่ครับ เกลือนะครับเพื่อทำการฆ่าเชื้อในบ่อนะครับตัวนั้นก็จะเป็นกบนะครับ ก็หว่านลงไปเลยนะครับนี่ครับ หว่านลงไปแบบนี้นะครับนี่ครับ ไม่ต้องหว่านเยอะนะครับเพราะว่าการหว่านเยอะจะทำให้กบตายได้เค็มนะกัด ผิวกบนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ผลัดเซลล์ผิวนะครับช่วยในการลอกคราบของกบ ทำให้กบ โตเร็วนะครับเป็นวิธีการเร่งนะครับให้กบเกิดการลอกคราบแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในกบนะครับ ก็ไม่ควรใส่เยอะเพราะว่าจะทำให้กบตาย ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีเบื้องต้นในการ ฆ่าเชื้อในบ่อนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับนอกจากนี้กบที่มีแผลขนาดใหญ่ในลำตัวนะครับมีแผลกว้างนะครับแล้วก็ดูลักษณะแล้วอาการน่าจะรักษาหายยากนะครับก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วยนะครับก็คือใช้ยาปฏิชีวนะผสมกับอาหารนะครับอย่างเช่นใช้ยาออกซิเตตราไซคลีนนะครับผสมกับอาหารแล้วให้กบกินกบที่เป็นแผลตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแผลหายเร็วขึ้นนะครับทำให้กบไม่ตายลดการสูญเสียของกบได้นะครับแต่สำหรับกบที่มีอาการเล็กเป็นแผลเล็กๆน้อยๆตามมือตามตีนตามเท้านะครับไม่เป็นแผลใหญ่ก็สามารถใช้เกลือแกงผสมลงไปในน้ำนะครับราดในบ่อหรือโรยเกลือลงไปในบ่อก็สามารถที่จะทำให้กบนะครับที่มีแผลนะครับตามตัวสามารถรักษาได้นะครับก็เป็นวิธีเบื้องต้นในการดูแลกบในฟาร์มเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อแล้วก็ลดการสูญเสียการตายของกบได้ครับ
อันนี้ก็คือบ่อกบนะครับเลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ผักบุ้ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ให้อาหารเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ กบบ่อนี้อายุ3 เดือนนะครับ ก็กำลังกินอาหารนะครับสามารถให้อาหารช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นได้ครับ ก็จะอยู่กันแบบนี้ ก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับเขาก็จะไม่เป็นโรคนะครับความสะอาดสำคัญมากเลยถ้าเราเปลี่ยนน้ำได้มันก็จะไม่เป็นโรค นี่ครับ ก็จะประมาณแบบนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ